สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะครับผม คณิตศาสตร์ป .6 เล่ม 2 ครับ อันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 6.11 นะครับ อันนี้ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปดูเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ลองทำมาเองก่อนจะดีกว่านะครับ เป็นการฝึกฝนตัวเองไปด้วย อันนี้เป็นเหมือนการตรวจสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับผม สำหรับแบบฝึกหัดรอบนี้นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมครับ หลักๆสูตรที่ใช้ก็ มีอยู่แค่สูตรเดียวครับ คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำยังไง อย่างข้อแรกเขาบอกว่าให้หาพื้นที่ใช่ไหม โอเค พื้นที่สามเหลี่ยมกขค เป็นเท่าไหร่ วิธีนะครับก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกไหมอันใดคือฐาน เศษ1ส่วน2ฐานคือเท่าไหร่19 เมตรนะครับ คูณสูงสูงเท่าไหร่ครับ16 เมตร ก็คือส่วนที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานนั่นแหละครับ โอเคเศษ1ส่วน2คูณ19คูณ16อันนี้เราได้เป็น19คูณกับ8ลองคำนวณดูนะครับผมมันก็จะออกมาเป็น152หน่วยเป็นอะไรครับ ความยาวของมันออกมาเป็นเมตรถูกไหมครับ ถ้าเป็นพื้นที่เนี่ย มันก็จะออกมาเป็น ตารางเมตรนะครับ ทีนี้ โอเคข้อ1เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้อ2กันเลยครับ ดูข้อ2นะครับ อันนี้ ได้เป็นเท่าไหร่ครับพื้นที่สามเหลี่ยม A B C เป็นเท่าไหร่ครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานฐานในที่นี้คือ58เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ส่วนสูงเป็นเท่าไหร่ครับเป็น50เซนติเมตรครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็น ไปลองคำนวณดูนะครับผมมันจะออกมาเป็น 1,450 หน่วยเป็นอะไรครับเป็น ตารางเซนติเมตรครับ เพราะว่าหน่วยความยาวที่เขาให้มาตอนแรกมันเป็นเซนติเมตรหมดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูต่อครับ อันที่3ครับ ดูจากภาพ พื้นที่ของสามเหลี่ยม DYK เป็นเท่าไหร่ครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานในที่นี้เราต้องเลือกให้ถูกนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ว่าเราควรจะเลือกฐานเป็นด้านไหน ถ้าดูแล้วอันที่น่าจะง่ายๆหน่อยก็ 40 เซนติเมตรเห็นไหมครับ พูดถูกก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไปเลือกด้านอื่นเป็นฐานเนี่ย เราจะไม่ได้ส่วนสูงออกมา เพราะฉะนั้นด้านที่มีส่วนสูงมันจะคู่อยู่ก็คือด้าน 40 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ 40 คูณกับ 60 นั่นเองครับ อันนี้ก็จะออกมาเป็น 1,200 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ดูตามหน่วยเดิมมาเลยครับ ถ้าหน่วยความยาวมันเป็นเซนติเมตรเนี่ย ถ้าเราคำนวณด้วยหน่วยความยาวเซนติเมตรเนี่ย พอตอนคำนวณพื้นที่ออกมา มันก็จะออกเป็นตารางเซนติเมตร ถ้าเกิดว่าเราคำนวณอย่างข้อนี้ครับ เราจะใช้ความยาวหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ออกมาก็ต้องเป็นหน่วยตารางเมตรนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะใช้เลือกด้านไหนเป็นฐานนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม OLU เราเอาด้านไหนเป็นฐานครับ เราลองดูนะครับว่าถ้าใช้แต่ด้านไหนแต่ด้านเป็นฐานเนี่ย ส่วนสูงมันก็จะลากยังไง แต่ถ้าเกิดว่าดูจากรูปเนี่ย เราจะเห็นว่า เราควรใช้ด้าน OL ครับเป็นฐาน เพราะว่าเราจะได้เส้น เราจะมีเส้นที่ลากจากจุด U ครับ มาตั้งฉากกับส่วนต่อขยายของเส้น OL ครับถ้าดูอย่างนี้นะครับนี่ดูแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้จะออกมาเป็นเศษ1ส่วน2คูณ32คูณ26นี่จะเป็น32คูณกับ13นี่เป็น416หน่วยก็เป็นตารางเมตรนะครับ เพราะว่าเราเริ่มต้นด้วย เราเริ่มต้นคำนวณด้วยหน่วยเมตร ตอนเป็นพื้นที่ก็เป็นตารางเมตรนี่ครับ ข้อ 5 สามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ มีฐานยาว 24 เซนติเมตร สูง 20 เซนติเมตร เราได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็แค่เศษ1ส่วน2คูณฐานฐานคือ 24 คูณสูงสูงคือ 20 คำนวณออกมาแล้วนะครับ มันจะได้เป็น 240 หน่วยเป็นอะไรครับ เป็นตารางเซนติเมตรนะครับ เราดูข้อ 6ต่อครับ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ มีความยาวด้านละ 21 เซนติเมตร และสูง 18 เซนติเมตรนะครับ เราบอกว่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นดังนี้นะครับ อันนี้เศษ1ส่วน2คูณฐานคือ 21 คูณสูงก็คือ 18 อันนี้ได้เป็น 21 คูณกับ 9 ได้เป็น 189 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรครับ ข้อที่ 7 ครับ สามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว 17 เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากยาว 8 และ 15 เซนติเมตร คือจริงอยู่นะครับว่าเรามีสูตรในการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเป็นเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง แต่สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถ้าเราเลือกด้านประกอบมุมฉากครับเป็นฐาน ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งมันจะกลายเป็นส่วนสูงไปทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นเราได้ว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นเศษ1ส่วน2คูณถ้าเราเลือกฐานเป็น15อ่ะส่วนสูงก็จะเป็น8โทษทีเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง อันนี้จะออกมาเป็น15คูณ4ออกมาเป็น60หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรคำตอบก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้เป็น60ตารางเซนติเมตรครับ ข้อถัดมาครับ รูปสามเหลี่ยมมีฐานยาว30เซนติเมตร ความสูงเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวฐานเขาไม่ได้บอกความยาวของส่วนสูงมาตรงๆ แต่ว่าเราก็สามารถหาได้อยู่ดีครับเราบอกว่ารูปสามเหลี่ยมนี้ สูงเท่าไหร่เศษ1ส่วน2คูณ30ก็เป็น15เซนติเมตร เพราะฉะนั้น พื้นที่รูปสามเหลี่ยม ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 คูณฐานก็คือ 30 คูณสูงก็คือ 15 ไปลองคำนวณดูครับ มันจะได้เป็น 225 หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตรพอเราคำนวณเริ่มมาจากหน่วยเซนติเมตรนะครับ เราได้บอกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้จะมีพื้นที่เป็น 225 ตารางเซนติเมตรครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ถ้ายังไงถ้าสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ แล้วก็ไปลองฝึกทำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ